มา ทั้งแปดครับ
ลื่นนะครับลื่น ระวังลื่นนะครับใจเย็นนะครับโอเค
ผมเห็นอะไรเลยพี่
หวานความครบครับเชิญครับ
หน้าหนึ่งเลยนะพี่
ด้านนี้ครับ
ครับซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อย
ลุงด้านนี้หน่อยลุง
ลุงทางนี้เลยค่ะ
ลุงด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อย
ลุงทางนี้เลยค่ะ
ลุงนั่งคุกเข่าลงเลยครับ เข่าลง
นั่งเลย
คุณลุงกล้องกลางครับ
ได้ไหมเนี่ย
ขวานะครับ ลงครับลงทางนี้ครับลง ลงลงครับ
ลุงซูมป้ายเลยค่ะ
คุณลุงครับ
คุณลุงครับคุณลุงครับ
คุณลุงมากล้องกลางเลยครับ
ครับผมครับ